สวัสดีจ้า 안녕하세요 มื้อนี้ตันยงก็สิมาเฮ็ดงานให้เบิ่งเด้อจ้า ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านก็สิได้เห็นเด้อจ้า อันนี้ตันยงก็ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่โรงงานเด้อจ้า บ่ได้เฮ็ดงานสวนแล้วเด้อ ตันยงย้ายมาโรงงานสิเกือบปีแล้วจ้าตอนนี้ แต่ว่า อั่น ตันยงยังบ่ได้อัปเดตคลิปให้เบิ่งเด้อจ้า ขออภัยนำเด้อ <laughs> ตันยงบ่ค่อยว่างจ้าช่วงนี้ โอก็หลายนำ จ้า อันนี้เป็นหน้างานของตันยงจ้า อันนี้ก็โรงงานจะเฮ็ดเกี่ยวกับอะไหล่รถจ้า อันนี้จะเฮ็ด ตันยงตอนนี้เฮ็ด อ่า เบาะรถจ้า เบาะรถยนต์ เฮ็ดแต่โครงเบาะเด้อจ้า โครงเบาะแล้วก็ส่ง อ่า ให้โรงงานอื่นไปเฮ็ดต่อจ้า พวกหุ้มเบาะอิหยังจั่งซี้นะ แต่ตันยง อ่า โรงงานตันยงสิเฮ็ดแค่โครงรถจ้า โครงเบาะรถนั่งเนาะ จ้า อันนี้ก็รองานมาเรื่อยเรื่อยเด้อจ้า เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะ อันนี้ตันยงก็เฮ็ด อันนี้เป็นงานตามไลน์จ้า งานตามไลน์ผลิตเด้อ เฮ็ดส่งต่อเรื่อยเรื่อยจ้า มันจะเป็นหน้าที่ไผหน้าที่มันจ้า ล็อกไผล็อกมันเนาะ จะอยู่ใกล้ใกล้กัน นี่ตันยงก็ นี่แบบว่าให้ตู้ส่งงานเข้าตู้เนาะ ให้ตรวจ สิมีคนคนหนึ่งจ้า เป็นผู้หญิงที่ว่าตรวจงานอยู่ข้างในจ้า ตรวจงานซื่อซื่อจ้า แบบว่าว่างานโอเคบ่จั่งซี้แหม สบายอยู่ข้างใน <laughs> นี่จ้า ตันยงก็นี่เนาะ รองานเข้าไป รองาน งานที่ว่าเราแบบเฮ็ดเสร็จแล้ว จุดของเราจั่งซี้นะ เราก็ส่งต่อให้เขาเรื่อยเรื่อยจ้า ส่งต่อกันเรื่อยเรื่อยเนาะ นี่ตันยงก็ให้เบิ่งเด้อจ้า งานเกาหลีจ้า นี่อีกฝั่งนี้ก็สิ นี่จ้า นี่ก็สิเป็นจอ จอเบิ่งรุ่นจ้า มีรุ่นนั้นรุ่นนี้ขึ้นจักตัวจั่งซี้นะ เราก็เบิ่งรุ่นแล้วเราก็จำเอาจ้า <laughs> ส่วนมากตันยงใช้ความจำจ้า เพราะว่าเขาบ่ได้สอนเราตลอดเนาะ เราต้องจำเอา กว่าเราสิเป็นงานได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานมีแต่ต่างชาติจ้า ผู้บ่ ผู้บ่าว ผู้บ่าว <laughs> ขำขำเด้อจ้าอันนี้ นั่นล่ะจ้า ตันยงก็อยากให้เห็นซื่อซื่อเนาะว่าเฮ็ดงาน หน้างานเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ จ้า เดี๋ยวตันยงตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็รุ่นงานเปลี่ยนรุ่นแล้วจ้า ตันยงสิเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่เนาะ ก็งานก็สิมี อ่า ใส่น็อตจ้า น็อตสี่ตัว ยิงสกรูน็อตสี่ตัวเด้อจ้า แล้วก็พอเฮ็ดเสร็จเราก็ยิงเสร็จเราก็สิแบบว่าหมุน หมุนงานจ้าทีนี้ หมุนงานแล้วก็เสียบสาย แล้วก็กด กดรอบหนึ่งจ้า ให้งานมันลงเนาะ แล้วก็ใส่อันนั้นข้างใน ตันหยงบอกบ่ถูกต้องขออภัยเด้อจ้า เพราะว่ามัน มันเหลียวบ่เห็นเนาะ อั่น คลิปมันเห็นแค่นี้นะ ตันหยงก็พยายามแบบว่าตั้งกล้องให้มันเห็นแล้วนะ มันก็เห็นได้แค่นี้เนาะ แล้วก็พอเฮ็ดเสร็จเด้อจ้า เราก็มาร์กจุดที่เรา จุดที่เราแบบว่าเราเฮ็ดตรงใดแหน่เราก็มาร์กแหมจ้า แต่อันนี้เป็นรุ่น งานรุ่นนี้ มาร์กประมาณแปดเก้าจุดจ้า อันนี้ที่งานรุ่นนี้ที่หยงเฮ็ดเนาะ จ้า แต่หยงก็เฮ็ดเรื่อยเรื่อยจ้า <laughs> เฮ็ดเรื่อยเรื่อยบ่ต้อง บ่ต้องแบบ บ่แม่นว่าบ่ฟ้าวเด้อจ้า แบบว่าเราเบิ่งงานว่าแบบถ้างานตันหลายหลายนี่เราก็ต้องรีบจ้ะ แต่อันนี้ตัน แบบถ้างานบ่ตันเราก็ เราก็แบบเฮ็ดแบบสบายสบายนะบ่ต้องฟ้าว ขอแค่งานทันตู้พอจ้าตรงนี้ แบบว่าบ่ บ่ บ่ บ่ได้มากองหน้างานเราหลายหั้นนะ เพราะว่าเฮ็ดงานกองบ่ได้เดี๋ยว เราก็ต้องบ่อยากกองอยู่หน้าหม้องเราเนาะ จุดเรา เราก็รีบฟ้าวปล่อยไป ตันหยงส่วนมากหยงเฮ็ด หยงก็สิฟ้าวปล่อยไปนะ บ่ บ่ค่อยกองงานไว้ปานใด เพราะว่าถ้ากองงานไว้แล้วเราเฮ็ดบ่ทันมันก็สิเมื่อยจั่งซี้แหมจ้า เราก็พยายามเฮ็ดเร่งมือแล้วก็ฟ้าวปล่อยงานไป เราก็สิบ่ได้แบบเมื่อยเจ้าของหั้นนะ จ้า ตอนนี้ค่าแรงของเกาหลีเด้อจ้า ก็ดีคักจ้าตอนนี้ เรตดีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย มาหางานอยู่ อั่น เกาหลีก็พอได้ใช้ได้กินอยู่จ้า ปลดหนี้ปลดหยังได้อยู่ ตอนนี้ก็เงินล้านวอนเด้อจ้า จะอยู่ที่หนึ่งล้านวอนนี่อยู่ที่สองหมื่นแปดห้าร้อยกว่าบาทแล้วจ้าตอนนี้ เพราะว่าเรตเงินดีคักจ้า เรตเงินลงเนาะ แล้วก็ค่าแรงโรงงานนี่ค่าแรงชั่ว เอ่อ ชั่วโมงละแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบจ้า เป็นเงินไทยก็ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้า แล้วก็ถ้าเราเฮ็ดงานค่าแรงหนึ่งมื้อก็ ค่าแรงหนึ่งมื้อเฮ็ดแปดชั่วโมงจ้า เฮ็ดแปดชั่วโมงจ้า ก็ค่าแรงมื้อหนึ่งก็สิประมาณวันละหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบวอนเนาะเด้อจ้า เป็นเงินไทยสองพันบาทจ้า เฮ็ดงานแปดชั่วโมงเด้ออันนี้ แล้วก็สำหรับ โอ ที จ้า โอ ที ก็สิแบบว่าได้ตามกรมจ้า ได้ตามกรมเบิดเลยเด้อจ้า ทั้งค่าแรงแล้วก็ โอ ที ของเราเด้อ อันนี้เป็น โอ ที ล่วงเวลาจ้า สิได้ชั่วโมงละหนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบวอนจ้า เป็นเงินไทยก็ชั่วโมงละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเด้อจ้า อันนี้เป็น โอ ที ล่วงเวลาเด้อ แล้วก็สำหรับวันเสาร์จ้า วันเสาร์ก็ถ้ามาเฮ็ดโอก็สิได้วันละหนึ่งแสนสี่พันหกร้อยสี่สิบวอนจ้า คิดเป็นเงินไทยก็สิสามพันแปดสิบหกบาทเด้อจ้า อันนี้เฮ็ดงานแค่แปดชั่วโมงเด้อจ้า วันเสาร์ได้สามพันแปดสิบหกบาท แล้วก็วันอาทิตย์ วันอาทิตย์หยุดจ้า โรงงานหยุดให้เด้อจ้า หยุดทุกวันอาทิตย์ แล้วก็วันอาทิตย์ถ้าเราบ่ขาดงานวันจันทร์ถึงศุกร์เด้อจ้า เราก็วันอาทิตย์วันที่เราหยุดเราก็สิได้เงิน แรงหนึ่งจ้า ค่าแรงมื้อหนึ่งที่เรามาเฮ็ดเลยมื้อปกติก็สิได้มื้อละสองพันบาทจ้า ก็ค่าแรงก็ส่ำกันกับมื้อธรรมดาเด้อ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบวอนเนี่ยก็คือได้ฟรีฟรีเลยจ้าวันอาทิตย์มื้อที่เราบ่มาเฮ็ดงานเนาะ เพราะว่าเราพักผ่อนเราก็ได้เงินจ้าวันอาทิตย์ถ้าเราบ่ขาดงานเนาะ อาทิตย์นั้นเนาะ จ้า อันนี้ตันยงก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ช่องตันหยงนะจ๊ะ นำเด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากให้ตันยงเฮ็ดคลิปอิหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อจ้า ถ้าตันยงว่าง ตันยงก็สิเฮ็ดออกมาให้เด้อ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปตันยงสิเฮ็ด อ่า คลิปเงินเดือนของโรงงานเด้อจ้า ว่าเดือนหนึ่งตันยงสิได้เดือนเท่าใด ตันยงสิมาบอกเด้อจ้า จ้า ตันยงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณจ้า